กอไก่ขอไข่คอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอสดาตอปะตักทอฐาน
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูเพนอีกแล้วค่ะเด็กๆ คิดถึงเด็กๆจังเลยค่ะ เด็กๆคิดถึงคุณครู คิดถึงโรงเรียน คิดถึงเพื่อนๆไหมคะ คิดถึงใช่ไหมคะ อีกไม่นานเราก็คงได้เจอกันแล้วค่ะเด็กๆ แต่ช่วงนี้เราต้องเจอกันทางออนไลน์ไปก่อนนะคะ วันนี้ครูเพนก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆจำได้ไหมว่าเด็กๆเรียนรู้พยัญชนะไทยไปกี่ตัวแล้วคะ รู้จักพยัญชนะตัวไหนบ้างแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยค่ะเด็กๆ ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ครูเพนมีพยัญชนะตัวไหนมาฝากเด็กๆเอ่ย พยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ 44 ตัวใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วพยัญชนะตัวที่หนึ่งคือตัวอะไรคะเด็กๆ สุดยอด กอไก่ใช่ไหมคะ กอไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าขันปลุกฉันตื่นนอน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อนกอไก่สั่งสอนฉันไปโรงเรียน เด็กๆ เรียนรู้พยัญชนะกอไก่ไปหรือยังคะ เรียนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ เรียนรู้พยัญชนะไปตั้งเยอะแล้วใช่ไหมคะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคน เรียนไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆ ชอบพยัญชนะตัวไหนคะ เด็กๆอ่านได้ไหม เขียนได้ไหมคะ เก่งมากเลย สามารถอ่านและเขียนได้ด้วยใช่ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเพนก็มีพยัญชนะมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ เป็นตัวที่ 44 ค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหม พยัญชนะตัวที่ 44 คือตัวไหนเอ่ย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เราไปรู้จักพยัญชนะตัวที่ 44 กันค่ะ ไปค่ะ นกฮูกตาโตโต บอกโอโหหนูเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ เด็กดีดีนกฮูกชื่นชม นกฮูกตาโตโต บอกโอโหหนูเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ เด็กดีดีนกฮูกชื่นชม เพลงร้องเพลงอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ นกฮูกใช่ไหมคะ นกฮูกมีลักษณะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ตาโตใช่ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคำว่าฮูกออกเสียงพยัญชนะตัวไหนเอ่ย สุดยอดเลย เก่งมากค่ะเด็กๆ ฮอใช่ไหมคะ ฮอฮูก เด็กๆจ๋าวันนี้เราจะมารู้จักพยัญชนะตัวที่ 44 ก็คือฮอนกฮูกค่ะเด็กๆ ฮอนกฮูกหรือฮอฮูก นอกจากฮอฮูกแล้วนะคะเด็กๆ อยากรู้จังเลย มีคำไหนนะที่ออกเสียงพยัญชนะฮออีก เราไปรู้จักกันค่ะเด็กๆ รู้จักไหมคะ นี่คืออะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ นี่เขาเรียกว่าฮูลาฮูป ฮูลาฮูปเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ไว้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ ฮูลาฮูปไว้ออกกำลังกาย ฮูลาฮูปมีไว้ออกกำลังกายใช่ไหมคะเด็กๆ ฮูลาฮูปก็ออกเสียงฮอใช่ไหมคะ ฮอฮูลาฮูป เมื่อกี้ครูเพนออกกำลังกายให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆมีฮูลาฮูปที่บ้านไหมคะ ลองฝึกเล่นดูนะคะ สนุกนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักคำที่ออกเสียงฮอกันต่อนะคะ อ้าวฮิป อ้าวฮิป ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตาลาลา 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 อ้าวฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตาลาลา ตาลาลา อะตาลาลา ตาลาลา อะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ฮิปโป ฮิปโปก็ออกเสียงฮอ ฮอ ฮิปโป เด็กๆลองออกเสียงสิคะ ฮอ ฮิปโป เก่งมากเลยค่ะ เรารู้จักฮอฮูก ฮอฮูลาฮูป ฮอฮิปโปแล้ว เอ๊ะ มีฮออะไรอีกนะเด็กๆ รู้ไหมคะ อะไรนะ มาแล้วค่ะ อะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลย เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ ฮอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ก็ออกเสียงฮอนะคะลูก ฮอเฮลิคอปเตอร์ เด็กๆจ๋า วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะฮอใช่ไหมคะเด็กๆ เราออกเสียงฮอ มีฮออะไรมั่งคะ ฮอฮูก ฮอฮูลาฮูป ฮอฮิปโป แล้วก็ฮอเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรารู้จักพยัญชนะฮอแล้ว เดี๋ยวเราไปออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนะคะ ไปค่ะ
เริ่มนะคะเด็กๆ ฮอฮูก ฮอฮูก ต่อไปค่ะ ฮอฮูลาฮูป ฮอฮูลาฮูป ฮอฮิปโป ฮอฮิปโป แล้วก็ ฮอเฮลิคอปเตอร์ ฮอเฮลิคอปเตอร์ เก่งมากค่ะเด็กๆ
เด็กๆจ๋า เรารู้จักพยัญชนะฮอไปแล้ว เราได้ฝึกออกเสียงแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปฝึกเขียนกันบ้างนะคะ ว่าฮอฮูกเขียนยังไงนะ ไปลองฝึกเขียนกันค่ะเด็กๆ
การเขียนฮอนกฮูกนะคะเด็กๆ จับดินสอนะคะ เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา ขีดขึ้นไปข้างบน แล้วก็ม้วนหางขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะลูก อีกครั้งนะคะ เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา ขีดขึ้นไป แล้วก็ม้วนหางขึ้นด้านบน ลองทำดูนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เด็กจ๋า วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะฮอนกฮูกใช่ไหมคะ เราได้ฝึกอ่านแล้ว ได้ฝึกเขียนแล้วใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะเด็กๆ คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ ไปดูการบ้านกันค่ะ
เล่มนี้นะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดคัดเขียนพยัญชนะไทย แบบหัวกลมตัวกลม ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกไปที่หน้า 47 นะคะลูก หน้า 47 ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทยฮอนกฮูกตามรอยประนะคะลูก แล้วก็ระบายสีนกฮูกให้สวยงามด้วยนะคะ ลองทำดูนะลูก ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพ แล้วส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ วันนี้สนุกไหมคะ พยัญชนะตัวสุดท้ายตัวที่ 44 ฮอนกฮูก เด็กๆจ๋าดูแลสุขภาพนะคะ หลังทำกิจกรรมแล้ว อย่าลืมล้างมือนะลูก ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ แล้วไปไหนมาไหนก็สวมแมสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ศอศาลาเงียบดี ษอฤๅษีชีไพร สอเสือแมวใหญ่ไล่กวางตัวโต หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาว่าวไทย ออ่างน้ำใส ฮอนกฮูกตาโต